สวัสดีค่ะ JK โน มาแนะนำบ้านพร้อมที่ดินนะคะ ตรงนี้เนื้อที่ หนึ่งไร่ค่ะ โฉนดเป็นนสสามกนะคะ สามารถที่จะโอนได้นะคะ ด้านหน้าก็จะมีบ้านหลังเล็กค่ะ หนึ่งหลังนะคะ ซึ่งสามารถเปิดกิจการการค้าขายร้านเสริมสวยได้นะคะ พื้นที่กว้างๆค่ะ หนึ่งไร่ และยังมีบ้านหลังใหญ่อีกหนึ่งหลังนะคะ ทุกท่านอยู่ที่บ้านหนองพวงน้อยจังหวัดนครราชสีมานะคะ ราคาบ้านพร้อมที่ดิน สามล้านบาทค่ะ ตอนนี้ปรับลดราคาพิเศษนะคะ จากเดิมค่ะปกติขายอยู่ สามล้านห้านะคะ ตอนนี้ปรับลดทันทีไปเลยค่ะ เหลือ สามล้านบาทพอค่ะ เข้าออกสะดวกนะคะ อยู่ใกล้ตลาดค่ะ อยู่ใกล้เซเว่น ใกล้ซีเจ ใกล้มินิมาร์ท ใกล้ถูกดีมินิมาร์ท และใกล้โรงพยาบาลชุมชนนะคะ สนใจสามารถเจรจาต่อรองได้ตามสมควรเลยนะคะ บ้านเป็นออกแนวสไตล์บ้านสวนนะคะทุกท่าน ก็จะมีต้นไม้หลากหลายชนิดนะคะ พืชบ้านๆเราเนาะ ด้านหน้าบ้านก็มีพื้นที่กว้างๆเลยค่ะ ท่านใดสนใจบ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้นะคะ สามารถติดต่อผู้ขายเพื่อนัดชมพื้นที่จริงได้ค่ะ ติดต่อไปตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะ อย่าลืมโทรนัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางด้วยนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ JK โน ใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อไว้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอตัวลากันไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ